โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวชมเทศกาลสีสันกาสะลองจังหวัดเชียงราย พาหลานๆมาด้วยนะครับ บอกเลยงานนี้สวยงามสนุกมีความสุขมากเลยครับ เข้ามาในงานอย่างแรกที่จะเห็นก็คือต้นคริสต์มาสหมอกพันวาที่สวยงามมาก สวยสะดุดตาจนต้องบอกว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมุมไหนก็สวย และทุกคนรู้ไหมครับว่าต้นคริสต์มาสที่ทุกคนเห็นนี้ทำมาจากไม้ไผ่สานเพียงหนึ่งเดียวในโลก มีการรังสรรค์ขึ้นมาจากวัสดุธรรมชาติ เพื่อถ่ายทอดอัตลักษณ์ของสี่ชนชาติพันธุ์อาข่า ลาหู่ ลัวะและไทยใหญ่ โดยผ่านลวดลายการสานไม้ไผ่เหล่านี้ มีการใช้วัสดุท้องถิ่นที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และความเป็นอยู่ที่ผูกพันกับธรรมชาติ ต้องบอกว่างานนี้ CentralChiangrai ทำถึงมาก มีการปรับให้เข้ากับยุคสมัย บอกเลยเป็นความสวยงามที่ลงตัวสุดๆ นอกจากความสวยงามที่ทุกคนได้เห็นแล้ว ในงานนี้ก็คือของกินเพียบเลยนะครับ ใครที่ชอบกินของอร่อยๆสบายใจหายห่วงได้เลย เพราะที่นี่เป็นแหล่งรวมเมนูอร่อย อาหารเหนือร้านดัง และบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์แฮนด์เมดจากเชียงรายกว่า 30 ร้านสำหรับใครที่อยู่เชียงรายหรือว่ากำลังมาเที่ยวในเชียงราย แนะนำให้มาเที่ยวที่งานนี้กันเลยครับ เพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ มาถึงเชียงรายขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นเมนูไส้อั่วนะครับ ด้วยการออกแบบร้านค้าแต่ละร้านที่เป็นเอกลักษณ์กับเมนูที่มีให้เราเลือกหลากหลาย ช่วงระหว่างเดินบรรยากาศก็จะให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในหมู่บ้านชนชาติพันธุ์ในเชียงราย ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านชาวอาข่า ลาหู่ ลัวะและไทยใหญ่ คงอัตลักษณ์ความงดงามและวิถีชีวิตของชาวเชียงรายได้ดีมากๆ ถ้าไม่ได้มาถือว่าพลาดสุดๆไปเลยนะครับ นอกจากเมนูแซ่บๆแล้วเมนูสายของหวานก็มีให้เลือกเยอะเลย และที่ถ่ายมาทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่บรรยากาศส่วนหนึ่งภายในงานนะครับ มากินมาเที่ยวให้ครบจบในที่เดียวไปเลย และต้องบอกว่าเป็นปีแรกเลยที่ผมได้มาจะบอกว่าประทับใจมากๆเลยครับ มีความสุขสนุกไปกับโชว์พิเศษตลอดเทศกาล ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากน้องๆในจังหวัดเชียงราย แล้วอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ กับงานเทศกาลสีสันกาสะลองจังหวัดเชียงราย 2025